สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะซัดเดือดอย่าให้ค่า บุ๋ม ปนัดดาซัดเดือดอย่าให้ค่าบังแจ็คขู่มา 5 ปียังไม่โผล่มา จากกรณีทนายสิทธาโพสต์เป็นห่วงหนุ่มกรรชัยอ้างว่าบังแจ็คขู่ฆ่าแค่เปิดประเด็นเรื่องผ้าที่บังแจ็คอุปโลกขึ้นมาเจ็บแค้นหนักถึงกับต้องเอาปืนมาขู่ยิง คืบหน้าล่าสุดหนุ่มกรรชัยและแจงปุณณสาภรรยาของแจ๊สชวนชื่นได้แจ้งความดำเนินคดีกับบังแจ็คเรียบร้อยแล้วล่าสุดบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดีซึ่งเป็นหนึ่งในดาราที่ถูกบังแจ็คขู่ได้โพสต์ข้อความว่าอยู่ดีๆก็เห็นคนไปให้ค่าบังแจ็คเหมือนเป็นฮีโร่บุ๋มบอกเลยนะคะอย่าไปให้ค่าคนคนนี้เมื่อปี 2560 เขาขู่ทำร้ายบุ๋มและดาราอีกหลายคนใช้อาวุธมากมายวางบนเตียงแล้วบอกว่าถึงกรุงเทพแล้วหนีได้หนีไป แต่คนแบบบุ๋มไม่หนีค่ะและรออยู่ที่เดิมมา 5 ปีแล้วไม่เห็นโผล่มาสักทีแต่ดันไปหาเรื่องพี่หนุ่มกรรชัยและแจ๊สชวนชื่น ตอนนั้นบุ๋มแจ้งความไว้ที่พันตำรวจโทยศวินเอี่ยมพุ่ม รองผู้กำกับฝ่ายสืบสวนตำรวจภูธรเมืองปากเกร็ดค่ะบุคคลนี้เป็นภัยสังคมและเป็นบุคคลอันตรายค่ะประชาชนอย่าไปหลงเชื่อนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ